สวัสดีครับวันนี้พามาชมกันต่อนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่จะติดตั้งเพิ่มนะครับ ก็จะมีที่มาแนะนำก็จะเป็นของจำเป็นอีกอันหนึ่งก็คือเป็นตัวก้านสวิตช์นะครับ ก็จะมีตัวหน่วง INT ให้นะครับ สามารถปรับเป็นเหมือน timer ได้นะครับ ตั้งเวลาได้ คือของเดิมติดรถ New Jimny เนี่ยจะไม่มีตัวนี้นะครับ เราสามารถสั่งตัวนี้มาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ก็จะมี INT time นะครับ ตัวปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็มีตัวอันต่อมาก็คือจะเป็น Weather Guard นี่ครับ Weather Guard ตัวนี้จะเป็นของแท้ศูนย์เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวแบบติดด้วยกาวสองหน้านะครับ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงด้วยตัวล็อกนะครับ grip lock ตัวนี้จะเป็นของแท้ศูนย์ญี่ปุ่นเลยนะครับ ตัวซูซูกิตัวนี้ต่อมาก็จะเป็น protect นะครับ ที่ผมทำต่อเมื่อวานนี้ก็คือเป็นตัว skirt ข้างนะครับ อันนี้เขามาสั่งตัวนี้เพิ่มนะครับ เป็นตัวโป่งนะครับ ลองดูเนื้องานของเขาครับ ก็เห็นแล้วก็ต้องชอบเลยนะครับ เพราะว่าเนื้องานเขาสวยมากครับ เป็นฟิล์มกันรอยอย่างดีเลยนะครับ เอาไว้ติดตามโป่งต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ครับที่ทุกคันต้องใส่นะครับ ก็เป็นตัวครอบปิดสายไฟกระจกหลังนะครับ ก็มาอัปเดตเพิ่มเติมเท่านี้นะครับ เดี๋ยวยังมีคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ